สวัสดีครับทุกคน <coughs> ที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลงเลข เด่น หลักหน่วยล่างนะฮะ วิดีโอที่ผ่านมาผมได้ลงเลข เด่นหลัก10ล่างไปแล้วนะครับลองไปเปิดดูกันนะครับ แล้วก็เด่นแต้มรวม2ตัวล่างนะครับก็ลงไปแล้วนะ ลองไปดูกันนะครับ จากนี้จะเป็นเรื่องหลักหน่วยนะครับ หลังจากเราได้หลักหน่วย วิดีโอนี้แล้วเราก็จับชุด2ตัวล่างกันเลยนะครับแบบชุดตรงกันนะ เราจะได้เอาไปพิจารณากันนะครับเพื่อจะได้ไปเทียบชนกับสูตรเด่นอื่นๆที่เรามีอยู่นะ เราเริ่มกันเลย ทั้งหมด3สูตรนะครับ ทั้ง3สูตรเดี๋ยวเรามาจับประกบทั้งหมดเลยเป็นชุด2ตัวเลยนะฮะ และเมื่อหลังจากวิดีโอนี้ผมจะได้ลงเลขเด่นล่างให้นะครับระยะยาวนะครับเอาสูตรใหม่ๆลงให้ด้วยนะฮะพวกเราจะได้เอาไปประกบกันนะฮะ เป็นการเสริมข้อมูลให้มันแน่นยิ่งขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับ เพราะเหตุการณ์ล่วงหน้ามันยังมาไม่ถึงนะครับกันแนวไว้เยอะๆความประมาท มาเราให้ความประมาท เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะงั้น ถ้าเรา ประมาทน้อยที่สุด ความผิดพลาดมันก็จะเกิดน้อยลงมาด้วยนะครับ ก็ เลยต้องอาศัย ส่วนอื่นๆเข้ามาช่วยนะครับที่มันเป็น สายแข็งนะครับ จะส่วนอื่นๆที่สุรุ่ยสุร่ายก็ไม่ต้องเอามานะครับ จะชักใบเรือเสียเปล่านะครับพยายามเอาสูตรที่เป็นสายแข็งนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาเปล่านะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาบวกนี้ก่อนเดี๋ยวสถิติเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะ โอเคเริ่มมันเลยนะครับหลักหน่วยนะครับสูตรที่1นะครับสูตรปี สูตรนี้ผมได้ลงช่องงวดที่ผ่านมาด้วยนะครับสูตรนี้ไปดูได้นะ สูตรนี้ได้ลงช่องไปงวดที่แล้วนะครับแล้วก็ได้5 6 7 8 9 1 2 3นะครับ ผลออก77นะครับ สูตรนี้ ก็ได้เลข7ก็มาว่ากันต่อเลยนะ เราเริ่มเลย6บวก2ได้8 8บวก9ได้7 7บวก7ได้4 4บวก7ได้1 1บวก4ได้5 5กับ3ได้8 8กับ2ได้0 2กับ4ได้6 6กับ0ได้6 6 9ได้5นะ 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้1นะครับตัวนี้9นะ ผมก็ เขียนชิดกันเลย อย่างนั้นบวก1อีก2ครั้งนะ1 2 3นะ สุดที่1ได้5 6 7 8 9 1 2 3นะ สูตรที่2 7บวก4ได้1 1บวก7ได้8 8บวก7ได้5 5บวก6ได้1 1บวก5ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2ได้1 1บวก0ได้1 1บวก0ได้1 1บวก1นะได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0นะครับ2 3 4 5 6 8 9 0สูตรที่3นะครับ2สูตรนี้จะเดินระยะใกล้เคียงกันนะครับ สูตรที่3 6กับ7ได้3 3กับ4ได้7 7กับ8ได้5 5กับ3ได้8 8กับ2ได้0 8กับ8ได้6 6กับ0ได้6 6กับ5ได้1 1บวก7ได้8นะ8บวก1ได้9 9บวก1ได้0บวก1อีกได้1แล้วก็บวก2เป็น3จากนั้นบวก1เป็น4เป็น5แล้วก็6นะครับ ครบนะครับทั้ง3สูตรนะครับ เรามาดูกันสถิติก่อนนะครับ ว่า มันชนกันไหม สูตรที่1ครับสูตรที่1สูตรที่1ก่อน เอาง่ายๆนะผมยกมาไว้ ที่นะให้มัน ไปมาสะดวกนะครับนี่คือสูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับผม นะครับสูตรเดียวกันนะครับสูตรเดียวกัน สูตรที่1งวดที่ผ่านมาก็ได้5 6 7 8 9 1 2 3นะครับผลออก7 7นะ ย้ายออกแล้วย้าย มานี่แล้ว ก็ยกมาไว้นี่นะ โอเคนะ5 6 7 8 9 1 2 3ถูกต้องนะครับสูตรที่1นะบวกถูก ต่อมา ต่อมาคือสูตรที่2นะได้2 3 4 5 6 8 9 0นะครับ ก็ยกเอาไว้หมดแล้วนะฮะสูตรที่2 2 3 4 5 6 8 9 0นะ เดินมา81งวดนะครับ ต่อมาจะเป็นสูตรที่3นะครับ สูตรที่3นี้ผมใช้จริงๆผมใช้บ่อยนะผู้ชมบางคนได้เห็นนะครับผมใช้บ่อยสูตรที่3เนื่องจากว่าผมแอบเอามา ประกบชนนะครับ ตลอดนะครับก่อนหน้านะเพื่อให้ได้ตัวเลขที่น้อยลงบางที่สุดผมลงช่องไปชนกัน5ตัว6ตัว5ตัวอย่างเงี้ยผมก็พยายามเอาสูตรที่ผมมีอยู่นะที่ผม มีอยู่แล้วก็เตรียมไว้สำรองไว้บางที 2-3 สูตรอะ เตรียมไว้นะซึ่งบางผมมาลงช่องอย่างเงี้ยผมไม่ได้ทำมาก่อนเนี่ยอย่างผมลงให้3สูตรเงี้ยผมก็ไม่ได้บวกไว้ก่อนว่า3สูตรจะออกเลขอะไรที่ให้ผู้ชมเห็นนะ เพราะงั้นเอาสดๆกันต่อหน้าผู้ชมทีนี้ถ้าเลขมันชนกันกี่ตัวก็ให้เห็นกันพร้อมกันตามนั้น ถ้าผมเตรียมสูตรที่ ไว้สำหรับให้ผู้ชมแล้วผมก็จะเปิดแล้วก็ ดูว่าสูตรไหนมัน น่าจะเอามาตัดให้เหลือตัวเลขน้อยชุดอย่างเงี้ยผู้ชมจะได้เอาตัวเลข ได้ไปตัวเลขที่น้อยลง อย่างน้อยก็ได้เซฟต้นทุนนะครับ ผมก็บางทีผมก็เตรียมบางทีผมก็ไม่ได้เตรียมนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะเตรียมนะฮะส่วนใหญ่ถ้าผมไม่ค่อยมีเวลา ผมก็เตรียมไว้ 3-4 งวดอะไรเงี้ยผมยังบางทีผมหาไม่เจอด้วยซ้ำผมจะให้ผู้ชมอะเวลานั่นนะ ผมว่าเผื่อว่าบางทีมัน สุ่มชนกันหลายตัวเตรียมไว้ นั่นไว้ก่อนก็แล้วกันที่ก็มัน เพราะว่า เลขมันชนกันน้อยผมก็ไม่ได้หยิบเข้ามาไม่หยิบเข้ามาผมวันที่2ที่3เนี่ยชักลืมแล้วทีนี้ ไม่รู้เขียนไว้ตรงไหนวะอะไรเงี้ยจะได้เอามาดู เพราะว่า ตัวเลขที่บวกกัน ในวิดีโอต่อหน้าผู้ชมเนี่ยผมก็ไม่รู้มันได้เลขอะไรเพราะเรารู้พร้อมกันนี่แหละครับ นะ โอเคนะเนี่ยนี่คือสูตรที่3นะที่เรา เห็นกันเมื่อกี้คือ 8 9 0 1 3 4 5 6 นะครับ สูตรที่3ถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้ ถูกต้อง 8 9 0 1 3 4 5 6 เนาะ ต่อมาเรามาดูที่ชนกันเลขอะไร ก็อย่างที่พูดผมก็ไม่รู้ว่าชนเลขอะไรนะได้เลขอะไร ก็สดๆกัน แล้วก็ว่ากันแก้ปัญหากัน ตรงนี้เลยนะครับถ้ามันเกิดปัญหา สูตรที่1เลข5ก่อนเลข5ชนกัน3สูตรนะครับ เลข6 3สูตร เลข7ไม่มีสูตรที่2นะครับเลข8ไม่เลข8มีนะเลข8 8มีนะครับ5 6 8นะครับ ต่อไปเลข9นะครับมีนะครับ เลข1นะครับไม่มีสูตรที่2เลข2นะครับไม่มีสูตรที่3เลข3นะครับมี5 6 8 9 3นะเลข3มีนะครับ เดี๋ยว8 9 0 1โอเค ทั้งหมดชนกัน5ตัวนะ หลัก10ระยะยาวก็5ตัวหลักหน่วยก็5ตัวเอางี้ มันชนกันที่8 9 3 5 6นะ เดี๋ยวผม เขียนนี่ก่อนเดี๋ยวผมดูสูตรอีกสูตรหนึ่งดิ ผมได้เขียนไว้บ้างไหม คือมันจะได้เอาแค่หลัก10เด่น5ตัวหลักหน่วยเพิ่มเหลือสัก4ตัวหรือ3ตัวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเขียนตั้งไว้ก่อน3 5 6 8 9นะครับ หลักหน่วยนะครับหน่วยล่าง3 5 6 8 9ทีนี้ แป๊บนึงนะ เขียนถึงไหนบ้าง3 5 6 8 9สูตรนี้สูตรนี้ สูตรนี้ก็มี3 5 6 8 9ใช่ไหมใช่ เดี๋ยวดูสูตรนี้ สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้ มี89กับ56นะครับ ใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับเดินมันประมาณ90งวดนะครับ อันนี้ก็เขียนไว้นานแล้วเหมือนกันครับเขียนนานมากบอกได้เลยว่าที่เตรียมจะ จำได้ว่าเตรียมไว้ให้ผู้ชมเวลาที่ว่า2ประเด็นสูตรหลุด เอาเขามาเสียบแทน เคยหยิบมาเสียบแทนครั้งหนึ่งหรือว่า2ครั้งจำไม่ได้ ดันเป็นว่าเขาน่ะไปชนกับ สูตร ที่เรา เตรียมจะลงให้ผู้ชมอยู่แล้ว พอมาเสียบมันก็ไม่มีผลตัวเลขยังอยู่เท่าเดิม ใช่ผมจำได้ก็เลยวางเขาไว้ เหมือนเดิม แต่เขาใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะครับ เขาใช้หลายครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้ เขาได้89012 456นะ นี่ก็ผู้ชมแคปไปใช้ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ทำสบายเลยนะ เพราะยังไงแล้วถ้ามีสูตรหนึ่งสูตรใดหลุดอะไรก็ตามแต่ก็คือผมก็ สามารถที่จะเอามา ลงได้ลงให้ผู้ชมเหมือนเดิมอีกนะครับเพราะผมเตรียมไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ยังไงผมก็ต้องเอามาลงให้นะครับถ้าสูตรยังไม่หลุดนะถ้าสูตรในนี้หลุด ในช่องหลุด ตัวหนึ่งหลุดผมก็ต้องเอา สูตรพวกนี้ลงให้ แต่ถ้าเขาไปชนกับเลข เดียวกันผมก็ไม่เอาลงให้อีกมันไม่มีประโยชน์อะไรเขียนให้เปลืองปากกาเมื่อยมือเปล่าๆนะนี่คือความหมายผมไอ้ที่ไม่ลงให้เพราะเหตุผลนี้นะ มันเลขชนกันทั้งหมดแล้วลงให้ทำไม3 5 6 8 9สรุป ผมไม่ต้องเขียนให้เมื่อยมั้ง ได้8 9นะครับ นะที่ชนกัน8 9กับ5 6นะ เพื่อไม่ให้ เสียเลิกนะ8 9 5 6ให้เด่นที่ตัวนี้นะ8 9 6นะครับ ต้องเขียนให้มันนั่นอีก เด่นอย่างนี้ป่ะ5 6 8 9นะ เด่นนะ นะ อันนี้คือตัวเด่น5 6 8 9เด่นสุด ส่วน3เราก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ เพราะว่า สูตรที่4ผมไม่ได้ จดทะเบียน กับสูตรที่1ที่2ที่3นะครับแวบๆมาเฉยๆนะครับ ก็เลยตัด3ทิ้งไม่ได้ ต่อไป เรามาจับชุดกันเลยหลัก10ผมลงช่องไปแล้วได้4 5 2 4 5 7 8นะครับ เด่นแต้มรวม2ตัวล่างนะ ได้0 3 8นะครับแต้ม0แต้ม3แต้ม8นะครับ เราจะประกอบตรงไหนในฐานะที่ว่าผมเอาเลข อีกสูตรหนึ่ง ที่ชนกันได้5 6 8 9ผมจะไม่เอาเลข3เข้ามานะ ผู้ชมอย่าลืมนะผู้ชมต้องไปจับเอาเองนะ ต้องไปจับเอาเองนะครับ หรือจะให้ผมจัดให้ก็ได้ เอางี้ก็ได้เดี๋ยวจะหลงจะลืมกันผู้ชมคนที่แคปจะได้แคปไปทีเดียวเลยดีกว่านะเวลาแคป รูป ไปนะ เอางั้นเอามันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายก่ายกองไป จะเริ่มที่เลข5ก่อนนะครับ โดยการที่ใช้หลัก10ก็คือ2 4 5 7 8นี่ อยู่ข้างหน้านะครับเป็นชุด2ตัวล่างตรงนะ25 26 28 29นะครับ3นี้ไว้หลังสุดนะครับ2 3 4 3 5 3 7 3 8 3นะครับก็จะตรงกันนะครับ25นะ26 28 29จุดตรงนะครับ25 26 28 29 45 46 48 49 4 5 4 6 4 8 4 9 5 5 5 6 5 8 5 9 5 5 5 6 5 8 5 9 7 5 7 6 7 8 7 9 7 5 7 6 7 8 7 5 7 6 7 8เดี๋ยวนะ7 5 7 6 7 7 8 7 9 7 9นะ มานี่เลยนะมานี่เลยนะไม่ต้องไปซีเรียส7 9จากนั้น8นะครับ8 5 8 5 8 6ครับ8 8 8 9 8 8 9จากนั้นก็ ตัวรองไว้ก่อนนะ3เนี่ยไหนๆเราก็ แยกเขาไปแล้วนี่ เราแยกเขาไปแล้วก็ได้รับตำแหน่ง เป็นตัวรองไปแล้วก็ต้องชัดเจนกับเขาหน่อย งั้นจะแยกเขาทำไมล่ะ2 3 4 3 5 3 7 3แล้วก็8 3ครบนะเป็นชุดตรงนะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาจัดการเรื่องของ อันนั้นนะ แต้ม เราจะใช้แต้ม เป็นตัวประกบนะครับ มันก็ไม่แน่นะถ้าหลัก10เดินต่อหลักหน่วยเดินต่อแต้มเดินต่อมันก็จะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ที่เหลือก็ไปพิจารณาเลข เด่น สองตัวล่างเลขเด่นล่างกันอีกทีนึงครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะผู้ชมมีสูตรอื่นก็เอาไปตัดกันก็แล้วกันนะ แต้ม0เริ่มเลยนะ0เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก่อน0นะครับ28แต้ม0เดี๋ยว038นะ038ทีเดียวเลย038อันนี้ก็ ตัวรองก็จะเด่นชุด R3 73นะครับตัวรองนะ038ตัวไหนตกหล่นบ้างเอ่ย4 6 7 6มาโอเคประมาณนี้ ทั้งหมดก็ ทุกอย่าง นี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดตรงนะครับ เด่น8ชุดตรงนะ เด่นในที่นี้หมายถึงว่าเด่นตามตำแหน่งปักหลักและกับแต้มรวมนะฮะ ยังไม่อยู่ในชุดที่ เด่น สองตัวล่างนะครับ สูตรเด่น2ตัวล่างสูตรเด่น4ตัว5ตัว6ตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับค่อยมาประกบนะครับ เบื้องต้นนะครับ 4 5 6 7 8ชุดนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดนี้นะ8ชุดนะครับ ชุดเด่น ชุดเด่นตรง เด่นตรงนะฮะ8ชุด ชุดของพวกนี้ จุดตรง หวังว่าจะเดินต่อนะครับอย่าลืมนะครับเอาเลขเด่น มาเทียบด้วยนะเลขเด่นล่าง มาเทียบด้วยนะฮะ เลขมันไม่ขาดจริงๆนะอย่าพยายามตัดออกนะครับผมแนะนำนะครับ ไม่ว่าผู้ชมจะเอาเลขเด่นจาก สูตรไหนมาก็ตามแต่หรือแม้แต่สูตรของผมที่ลงให้ก็ตามแต่ ถ้ามันไม่ขาดจริงๆอย่าพยายามตัดนะครับ ให้ใช้เป็นรองหรือกันไว้ก็แล้วกันนะครับ มันจะเซฟกว่านะฮะ ลดปริมาณ การมั่นใจมันลงมา นิดหนึ่ง แต่ถ้าเราอ่านขาดว่าตัวเลขไหนชัดเจนแน่จริงๆอ้างอิงจาก พยานหลักฐานของตัวเองที่มีอยู่ในมือนะก็ตามสบายเลยนะครับแล้วจะตัดสินใจเนาะ2 4 5 6 7 8โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ